น้องเอ้ย ผัดสมุนไพร ผัดเอี่ยนสมุนไพรนะครับเนาะ โอ้ย กำลังสวดเสียด สวดเสียด ใส่ฟืนโบราณครับนี่ แบบคลาสสิกเลย แบบบ้านนอกเฮานี่ มันก็สมุนไพรก็ดี สมุนไพร พูดนะ สมุนไพร ใบกัญชา เฮ็ดตัวนี้แล้วจั่งสิเฮ็ดต้มไก่นะครับเนาะ ต้มไก่ใส่สมุนไพรกัญชาเฮานี่แหละ หลังจากผัดเครื่องให้มันหอมๆ แล้ว เฮาก็ลวนใส่กันบัดนี้ ผัดเครื่องให้หอมๆ แล้วจึงเอาเอี่ยนลงครับพี่น้อง จึงมาคนคักๆ อุ้ย พี่น้องเบิ่งหน้าตา เคี่ยวให้มันเข้ากันคักๆ มันหอมพี่น้อง เอี่ยนตัวใหญ่ครับอันนี้ ห้าหกตัว จักหน่อยจั่งซิมครับ พอดีแล้ว พอดีแล้ว